เป็นไดนอพ่อลุงคือได้แต่งโตโกท่าทางขึ้นหลายกว่าเก่าแท้
อ้าวก็ตั้งแต่อีหลามาแนะนำให้พ่อลุงหูจักกับบริษัทดอบริดพูนแล้ว
เป็นไดแล้วบัดนี้พ่อลุง
ว้ยมันกะท่าทางละเนาะ
นั่นอีหลาหันว่าตัวแอปพลิเคชัน Droprich เป็นแอปช้อปปิ้งออนไลน์แค่มีโทรศัพท์มือถือเครื่องเดียวก็ซ้ำมีบริษัทเป็นของเจ้าของแล้วดีบ่ล่ะพ่อลุง
บริษัทดอบริดเป็นแอปพลิเคชันช้อปปิ้งออนไลน์และได้จดทะเบียนในรูปแบบของบริษัทอย่างถูกต้องตามกฎหมายอีกทั้งยังรวบรวมสินค้าอาหารเสริมเพื่อสุขภาพและความงามไว้มากกว่า เจ็ดสิบ แบรนด์แค่เพียงมีโทรศัพท์มือถือเครื่องเดียวแล้วโหลดฟรีแอปพลิเคชันดอบริสติดตั้งใส่รหัสผู้แนะนำ แอล ไอ ดับเบิลยู แปด เอ ที บี ดับเบิลยู เอ ซี แล้วคุณก็สามารถสั่งสินค้าทดลองใช้ได้ฟรีหากร่วมทำธุรกิจสินค้ามีกำไรเริ่มที่สามร้อยบาทหกร้อยบาทและแปดร้อยบาทต่อชิ้นสนใจสอบถามวิธีการดาวน์โหลดแอปพลิเคชันดับริสและสินค้าอาหารเสริมเพื่อสุขภาพและความงามได้ที่ ศูนย์ เก้า เจ็ด เก้า สาม เก้า เจ็ด แปด เก้า เจ็ด หรือที่ ไอ ดี ไลน์ แอท ห้าศูนย์สี่ เอ เอ็น อาร์ บี เจ ที่ Facebook จาดอบริสเก้าเก้า